บุหรี่อะเหรอ ก็สูบมาตั้งนานแล้วปะ กูสูบคนเดียว ไม่จำเป็นจะต้องเดือดร้อนใคร พวกแม่งก็เคยห้ามนะเว้ย แต่ทำไมกูต้องไปฟังด้วยวะ ชีวิตกูนี่
เอางี้ปะพวกเรามาสัญญากัน ถ้าใครดูดบุหรี่อะโดนรุมกระทืบ
เอาดิน่าสนใจดีนะ
สัญญาวะ
ก็แค่สัญญาเองทำไม่ได้หรอ
เฮ้ยกูทำได้อยู่แล้วปะ
เอองั้นหลังจากนี้ใครดูดบุหรี่
เฮ้ยได้ดิมาชนมา
คำสัญญาอะไรก็ไม่รู้ ปัญญาอ่อนชิบหาย เป็นเด็กเหรอวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใช่ต้นเปล่าวะ
เออใช่กูว่าแล้วทำไมมันถึงมาเข้าห้องน้ำน่ะ
เออจริง เฮ้ยแพรวันนี้กูมึงได้ทำหนังสั้นเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่เหรอวะมันมีข้อเสียอะไรบ้างวะ
บุหรี่มวนหนึ่งอะเอาเวลาชีวิตเราไป7 นาทีเลยนะเว้ย แล้วก็เป็นมะเร็งปอดด้วย เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเพื่อน
ต้นเป็นไรวะ
กูไม่ใช่น้ำมันไดเกียว
เอาดีๆไป
เป็นหวัดเป็นหวัด
วัดโควิดไป
เป็นหวัด
หลังจากวันนั้นที่ผมได้รู้ตัวว่าตัวเองนั้นแปลกไป ผมและไอเรื้อรังออกมาไม่มีท่าทีที่จะหยุด วันต่อมาผมจึงได้เดินทางไปพบแพทย์ในทันที
สรุปผมเป็นอะไรครับหมอ
หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วย หมอจะบอกว่าคนไข้เป็นมะเร็งปอด เพราะคนไข้สูบบุหรี่มานานแล้ว
มันจะมีสิทธิ์หายไหมครับหมอ
มันมีวิธีรักษาแต่ คนไข้มาเป็นระยะที่อันตรายมากแล้ว
เฮ้ยนั่นมันไอ้ต้นนี่หว่า ไอ้ต้นมึงคุยอะไรกับหมอวะ
อ๋อกูก็เป็นแค่หวัดอะ
ไข้หวัดที่อะไรกูนี่มันเป็นมะเร็งปอดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ใครว่ามึงเสือกเชื่อชีวิตกูวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วคำสัญญาที่เราคุยกันวันนั้นน่ะ
สัญญาเหี้ยอะไรวะมันก็เป็นแค่ลมปากวะกูจะจริงจังมาทำไมวะ
แค่ลมปากเหรอวะ เออเลิกกันเถอะอะไรอันนี้ไม่คุยกับกูไม่ใช่เพื่อนกัน
เออ อืม เออ เออแม่ มันชีวิตผมป่ะไม่ใช่ชีวิตแม่
คุณต้นครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ แม่ของคุณ เสียแล้วนะครับ ในวันนั้นผมไม่คิดเลยว่า คำพูดของแม่ คำพูดว่าเป็นห่วงคำพูดว่ารัก จะได้ออกจากปากแม่ เป็นวันสุดท้าย ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสำหรับละครสั้น เรื่องยาเสพติดกันนะครับผม ในส่วนของผมนะครับ ผมจะได้รับหน้าที่เป็นผู้กำกับกับนักตัดต่อนะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้อาจจะมีตัดต่อพลาด มากน้อยเพียงใดก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะมีคลิปผ่อนคลายนิดหน่อย เป็นคลิปแนะนำตัวละครนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะรับชมรับฟังสนุกไปจนถึงหยดสุดท้ายแล้วครับผม ขอบคุณครับ
แต่ต่อมา เหรอแล้วนายอ่ะ